เฮ็ดร่องเลยจ้ะ เพื่อที่เวลาใส่ปุ๋ย ปุ๋ยจั่งบ่เหี่ยนะคะ อันนี้เป็นลักษณะจั่งซี้ค่ะ อันนี้ค่ะ สองร่องนะคะ ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ช่องวิถีชาวสวน channel นะคะมื้อนี้แม่นาสิพามาขยายพันธุ์ผักบุ้งแก้วนะคะ ปลูกครั้งเดียวขยายพันธุ์ได้ทั้งปีนะคะ มาชมกันเลยจ้า ค่ะนี่ผักบุ้งที่แม่นาตัดไว้เพื่อสิไปปลูกนะคะ อันนี้นะคะ ค่ะ ไปปลูกกันเลยจ้า ค่ะ แม่นาจะเฮ็ดร่องจังสีนะคะนี่ เฮ็ดร่องเลยจ้า เพื่อที่เวลาใส่ปุ๋ย ปุ๋ยจังบ่เหี่ยนะคะ อันนี้เป็นลักษณะจังสีค่ะ ปลูกเลยจ้า แค่เอาดินถม แค่นี้แหละค่ะ ปลูกไปเรื่อยๆนะคะ ห่างประมาณสักคืบหนึ่งนะคะ นี่แม่นาสิเฮี้ยงไว้เรียบร้อยแล้วก็เอาดินถมเลยจ้า ค่ะ บ่ได้ยากนะคะนี่ แล้วก็บ่มีการตายค่ะจังใดก็เกิดค่ะบ่มีตายการตายเกิดขึ้นนะคะนี่ ถ้าปลูกคือแม่นาปลูกเนาะนะคะ ค่ะ เดี๋ยวแม่นาสิพาไปเบิ่งนะคะ ที่แม่นาปลูกเอาไว้ ประมาณอาทิตย์กว่าๆนะคะนี่ ค่ะ อันนี้แม่นาจะเฮ็ดเป็นร่องเป็นร่องนะคะ และใส่ปุ๋ยจะได้ปุ๋ยบ่ต้องเหี่ยจากร่องค่ะ ค่ะ ไปชมเลยก็มาเบิ่งนะคะ ที่แม่นาปลูกไว้อาทิตย์กว่าๆนะคะ อันนี้นะคะนี่ นี่ค่ะ อันนี้นะคะ บ่ตายค่ะ อันนี้นะคะ ปลูกอาทิตย์กว่าๆนะคะ อันนี้นะคะ แม่นา ก่อนหน้านี้ค่ะสองร่องนะคะ ค่ะ ปลูกเทื่อเดียวขยายพันธุ์ได้ทั้งปีนะคะ อันนี้นะคะนี่ แม่นา ก็มาทดลองเบิ่งนะคะว่า มันติดบ่ติดปลูกได้หรือบ่ได้ สรุปว่าได้นะคะนี่ แม่นาก็จะขยายพันธุ์นะคะ อันนี้นะคะ แม่นาปลูกไว้ก็ เอาแต่นี่มาใส่ อยู่นี่นะคะนี่ ปลูกเทื่อเดียวขยาย พันธุ์ได้ทั้งปีนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแม่นาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ